เหรียญมาแรงปีพ.ศ. 2567 หลวงปู่แหวนสุจิณโณ ไตรมาสแรก อันดับที่ 5 เหรียญรุ่นพิเศษเจดีย์หลวงหลวงปู่แหวนพ.ศ. 2517 เหรียญรุ่นเจดีย์หลวงหลวงปู่แหวนสุจิณโณดำเนินการสร้างโดยพระเทพสารเวทีเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงเป็นประธานเพื่อหาปัจจัยสมทบทุนบูรณะวัดวิหารหลวงและสมทบทุนสร้างหอสมุดวัดเจดีย์หลวง ในการออกแบบแกะพิมพ์โดยช่างเกษมมงคลเจริญจำนวนการสร้างเหรียญกลมใหญ่ตะกั่วจำนวน6เหรียญเหรียญกลมใหญ่ทองคำจำนวน19เหรียญเหรียญกลมใหญ่เงินจำนวน600เหรียญเหรียญกลมใหญ่นวะจำนวน 1,200 เหรียญเหรียญกลมใหญ่ทองแดงจำนวน900เหรียญเหรียญกลมเล็กเงินจำนวน600เหรียญ เหรียญเล็กทองแดงจำนวน 2,000 เหรียญเหรียญรูปไข่เงินจำนวน500เหรียญเหรียญรูปไข่นวะ400เหรียญเหรียญรูปไข่ทองแดงจำนวน 2,517 เหรียญรวมทั้งสิ้น 16,840 เหรียญทุกเหรียญตอกโค้ดจอรอโดยโค้ดมี2แบบคือเนื้อตะกั่วทองแดงโค้ดจอรอมีวงกลม เนื้อทองคำเงินนวะ จอรอไม่มีวงกลมการปลุกเสกหลวงปู่ปลุกเสกที่วัดดอยแม่ปั๋งในวันที่6เมษายน2517ตรงกับวันจักรี และได้นำมาปลุกเสกซ้ำอีกรอบหนึ่งที่วัดเจดีย์หลวงในวันที่10เมษายน2517โดยมีคณาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นร่วมปลุกเสกเช่นหลวงปู่คำมีหลวงพ่อคำแสนหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อสิม และอาจารย์หนูสุจิตโตนั่งปลุกเป็นต้นนับว่าเป็นเหรียญที่ออกแบบสวยงามอีกเหรียญหนึ่งของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ อันดับที่ 4 เหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณรุ่นอนามัยพร้าวจัดสร้างในปีพ.ศ. 2517 จำนวน 75,000 เหรียญวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อหาเงินสมทบทุนสร้างสถานีอนามัยพร้าวหลังใหม่และซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยในการจัดสร้างครั้งนี้ ออกแบบเป็นรูปไข่ครึ่งองค์ของหลวงปู่แหวน ในพิธีปลุกเสก รุ่นอนามัยพร้าวนั้นเป็นพิธีใหญ่โดยที่หลวงปู่แหวน ได้เมตตาปลุกเสกให้โดยตรงใช้เวลาในการปลุกเสก 23 นาทีพิธีครบถ้วน ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยงามอีกหนึ่งเหรียญของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ อันดับที่ 3 เหรียญเราสู้ วัตถุมงคลของหลวงปู่แหวนที่โด่งดังที่สุดก็คือเหรียญเราสู้เนื่องจากมีเหตุการณ์ไม่สงบบริเวณชายแดนประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาในปีพ.ศ.
2520 มีทหารตำรวจข้าราชการพ่อค้าประชาชนจำนวนมาก ไปขออาศัยบารมีของหลวงปู่แหวน อยากได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากหลวงปู่แหวนมาคุ้มครองตนและเป็นสิริมงคล ทางวัดดอยแม่ปั๋งจึงร่วมกับวัดสัมพันธวงศ์ตกลงอนุญาต ขอหลวงปู่แหวนสร้างเหรียญรูปเหมือนของหลวงปู่ขึ้นจำนวนหนึ่ง เพื่อแจกจ่ายแก่ทหารตำรวจพ่อค้าและประชาชน บรรดานักข่าวและทหารที่ได้รับเหรียญเราสู้ไปในเวลานั้น ได้ต่อสู้ผจญภัยในสนามรบอย่างโชกโชนตลอดคืน และปลอดภัยรอดตายมาได้ทุกคืน เพราะมีเหรียญเราสู้ประจำตัวอยู่ทุกคน จึงทำให้เหรียญเราสู้โด่งดังไปทั่วทุกหนทุกแห่งในขณะนั้น เหรียญเราสู้ที่จัดสร้างเนื้อโลหะรมดำ 200,000 เหรียญ เนื้อทองคำ 101 เหรียญ เนื้อเงิน 190 เหรียญ อันดับที่ 2 เหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาล จัดสร้างในปีพ.ศ. 2520 เหรียญนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อหาทุนทรัพย์ในการหล่อพระ บำรุงสำนักวิปัสสนา ปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ วัดสางโอภาราม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นอุโบสถหลังที่หลวงปู่แหวน ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ วัตถุมงคลได้เข้าพิธี3วาระในปีพ.ศ. 2520 วาระแรกที่วัดสุทัศน์เทพวนาราม วาระที่2ที่วัดเทพศิรินทร์ วาระที่3ที่วัดบวรนิเวศวิหาร เหรียญมหามงคล ชื่อรุ่นมหาเศรษฐี เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่กำลังมาแรงมาก ด้วยชื่อรุ่นที่เป็นมหามงคลมากที่สุดของหลวงปู่แหวน จึงเป็นที่นิยมอย่างมากของลูกศิษย์ชาวไทยและชาวต่างประเทศ ด้านหลังเป็นรูปพญาครุฑกับถุงเงิน อันดับที่ 1 เหรียญทรัพย์สิน หลวงปู่แหวนสุจิณโณ ปีพ.ศ. 2519 เหรียญทรัพย์สินจัดสร้างขึ้นเพื่อหาทุนจัดตั้งมูลนิธิหลวงปู่แหวน มี2แบบ แบบเหรียญทรัพย์สินทูลเกล้าและแบบเหรียญทรัพย์สินบล็อกวัดดอยแม่ปั๋ง จัดสร้างรวมทั้งหมด 9,999 เหรียญ 1. แบบเหรียญทรัพย์สินทูลเกล้าเนื้อนวะ สร้างจำนวน 5,999 เหรียญ 2. แบบเหรียญทรัพย์สินบล็อกวัด เนื้อนวะสร้างจำนวน 1,000 เหรียญ เนื้อทองแดงสร้างจำนวน 3,000 เหรียญ เหรียญทรัพย์สินรุ่นทูลเกล้านี้เข้าพิธีพุทธาภิเษกและอธิษฐานจิตหลายครั้ง เป็นเหรียญที่สวยงาม แกะพิมพ์ได้ยอดเยี่ยม พุทธคุณเด่นชัด พุทธศิลป์งดงาม และมีเกจิอาจารย์ดังจำนวน 9 รูป ร่วมลงอักขระเลขยันต์และประจุพุทธคุณ 1. สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ 2. สมเด็จพระญาณสังวร 3. หลวงปู่โต๊ะ 4. หลวงพ่อเต๋ 5. หลวงพ่อแพร 6. หลวงปู่เสง 7. หลวงพ่อเงิน 8. หลวงพ่อไพฑูรย์ 9. หลวงพ่อเทียม ซึ่งได้มีการนำไปปลุกเสกใหญ่อีกครั้งเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2519 ณ วัดราชบพิตร ซึ่งขณะนั้นได้ออกให้เช่าโดยที่ผู้บริจาคจำนวน 100 บาท จะมีเหรียญ 1 บาท เป็นเหรียญสมเด็จย่า ไว้ทอนเป็นเหรียญขวัญถุงจำนวน 1 เหรียญ